ว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นั้นไม่ได้เป็นการปกป้องตัวบุคคลหรือว่ารัฐบาลแต่ว่าเป็นการปกป้องระบอบประชาธิปไตยและไม่ต้องการเผชิญหน้าระหว่างผู้ชุมนุมค่ะ กลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.จัดกิจกรรมโรงเรียนการเมืองนปช.ที่วิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง โดยนางธิดาถาวรเศรษฐ์ประธานนปช.ระบุค่ะว่าแนวทางเคลื่อนไหวทางการเมืองของนปช.ในช่วงนี้เน้นสร้างความเข้าใจกับมวลชนเสื้อแดงให้ทราบถึงหลักการและยุทธศาสตร์ การขับเคลื่อนทางการเมืองของนปช.ร่วมกับเครือข่ายแนวร่วมและพรรคเพื่อไทยสอดคล้องกับสถานการณ์ในบ้านเมืองทั้งเรื่องการเคลื่อนไหวของกลุ่มต่างๆและการที่ศาลโลกจะตัดสินคดีปราสาทพระวิหารวันพรุ่งนี้ ประธานนปช.ระบุถึงการจัดเวทีนปช.เพื่อไทยปกป้องประชาธิปไตยเวทีแรกที่เมืองทองธานีวันนี้ค่ะว่าเป็นการสร้างกำลังใจให้กับมวลชนของนปช.โดยไม่ได้จัดตั้งมวลชนให้เกิดการเผชิญหน้ากับกลุ่มผู้ชุมนุมที่เคลื่อนไหวคัดค้านการทำงานของรัฐบาลอยู่ในขณะนี้ซึ่งไม่ได้เป็นการปกป้องตัวบุคคลพรรคเพื่อไทยหรือรัฐบาลแต่ต้องการส่งสัญญาณปกป้องระบอบประชาธิปไตย ส่วนประเด็นร่างพรบนิรโทษกรรมนั้นถือว่ายุติไปแล้วและไม่ต้องการขยายผลให้เกิดความขัดแย้ง กิจกรรมโรงเรียนการเมืองนปช.วันนี้มีแกนนำร่วมขึ้นเวทีให้ข้อมูลทางการเมืองตลอดทั้งวันเช่นนายแพทย์เหวงโตจิราการนายจรัญดิษฐาอภิชัยนายจตุพรพรหมพันธ์นอกจากนี้เครือข่ายเสื้อแดงยังมีการเคลื่อนไหวของกลุ่มนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดบริเวณแยกราชประสงค์ในเวลา 12 นาฬิกาด้วยค่ะ รวมไปทั้งกิจกรรมเวทีนปช.เพื่อไทยปกป้องประชาธิปไตยที่ลานอเนกประสงค์ด้านหลังสนามฟุตบอล SCG เมืองทองธานีโดยจะเริ่มขึ้นในเวลา 16 นาฬิกาค่ะ